ลุยไม่รู้โรย
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
Let's go let's go let's go
ลุยรู้รอย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ลุยไม่รู้โรย Super Active นะครับ แล้ววันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มีพิธีกรจากทางบ้านที่สมัครเข้ามาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการลุยไม่รู้โรยนะครับ วันนี้พิเศษจริงๆครับ เพราะว่าพิธีกรของเรานี่เป็นนักเดินทางวัยเกษียณนะครับ ขอต้อนรับป้าแป๋วกาญจนาพันธุเตชะนะครับ สวัสดีครับป้าแป๋วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้จริง ๆ ถ้าเป็นคนที่สนใจเรื่องการเดินทางจะเห็นป้าแป๋วอยู่ในสื่อบ่อยครั้งมาก เพราะว่า เป็นคนที่เริ่มต้นเดินทางในวัยเกษียณ และต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าเดินทางนี่คือเดินทางไปต่างประเทศแบบ backpacker ไปคนเดียวนะครับ ไปทีก็เป็นเดือนเนาะเหมือนวัยรุ่นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ป้าแป๋วที่เดินทางตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ก็เกษียณเกษียณแล้วก็เดินทางเลยค่ะ
เกษียณแล้วก็เดินทางเลย อ่าฮะ
แรกๆก็เดินทางในเมืองไทยก่อน หลังจากนั้นก็ปีถัดมาก็
ตะลุยต่างประเทศ
ไปต่างประเทศเลยค่ะเพราะว่า
ครับนับไหมครับว่ากี่ประเทศแล้วครับ
ยี่สิบกว่าค่ะยี่สิบกว่าค่ะ
ยี่สิบกว่านะครับอืม
แล้วก็ต้องจะเป็นต้องหยุดหลังจากที่มีปัญหาเรื่องโควิดใช่ค่ะ
โควิด อ๋อคือจริงๆ ถ้าโควิดยังไม่มานี่ยังเดินทางต่อเนื่อง
ยังไปต่อเนื่องค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีคนคงสงสัยกันมากว่าส่วนใหญ่คนเกษียณแล้วเนี่ยเขาก็จะเดินทางกับทัวร์เดินทางกับลูกหลาน แต่ป้าแป๋วนี่เดินทางแบบโซโล่เดียว <laughs> คนเดียว แบบ backpacker ซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นเนาะในหมู่คนรุ่นใหม่
ใช่ค่ะ
ทำไมป้าแป๋วเดินเลือกเดินทางคนเดียวครับ
มันการเดินทางเองเนี่ยมันก็จะดีในแง่ที่ว่าเราอยากจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ อยากจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้
อืม
อย่างไปยุโรปก็ต้องสองเดือนค่ะ อะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
หรือว่าทริปหลังสุดที่ก่อนที่โควิดจะเข้านี่ก็วางแผนไว้ว่าจะเดินทาง แปดสิบแปด วันค่ะ
โอ้โหแปดสิบแปดวันคือ
เชงเก้นก็ให้อยู่ได้ เก้าสิบ วันด้วยว่าก็เผื่อเผื่อไว้สักสองวัน <laughs> เผื่อ
อืมแปดสิบแปด นี่เดือนเดือนครึ่งนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ไปประเทศไหนมาบ้างแล้วครับ เอาที่แบบโอ้โหแบบฟังแล้วแบบโอ้โหไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยฮะ
ไป คือเริ่มแรกก็จะไปในเอเชียก่อนเพราะว่าไม่ต้องขอวีซ่า
แถบประเทศเพื่อนบ้านเรานี่นะครับ
แล้วเดินทางง่ายค่ะหลังจากนั้นก็ไปยุโรปเหนือค่ะ
ครับ ยุโรปเหนือที่แถว
ก็ไปบินไปลงที่เดนมาร์กก่อนค่ะ แล้วก็สวีเดนแล้วก็
โอ้โหฮะ ฮะแถวสแกนดิเนเวียใช่ไหมเขาเรียกอย่างนั้นไหมฮะฮะ
ใช่ใช่ค่ะนั่งเรือบอลติกนั่งเรือข้ามบอลติกมาที่เอสโตเนีย แล้วก็ข้ามบอลติกกลับไปที่ฟินแลนด์แล้วก็ขึ้นไปทางเหนือค่ะ
เออฮะ ฟินแลนด์ครับ ครับ
ไปที่นอร์ทเคป
โอ้โหนั่นนะครับ
ค่ะจากนอร์ทเคปก็ ต่อเครื่องไปที่ไอซ์แลนด์
อือหือ
จากไอซ์แลนด์ก็ข้ามมาที่นอร์เวย์ค่ะ
โอ้โหเป็นประเทศไกลๆทั้งนั้นเลยนะครับอืม
ค่ะก็คิดว่าตัวเองยังมีแรงก็ไปไกลซะก่อนค่ะ
<laughs> ครับครับนี่ถ้าใครสนใจก็เข้าไปติดตาม
<laughs> ค่ะ
Facebook ของป้าแป๋วได้จะได้เล่าป้า
ของเพจปาแบ็คแพ็คค่ะ
อ่าป้าแบ็คแพ็คนะครับก็จะเล่าเรื่องการเดินทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแต่วันนี้หยุดเดินทางช่วงหนึ่งครับวันนี้มาเป็นพิธีกรร่วมกับผมก่อนนะครับ <laughs> เข้าสู่ช่วงสูงวัยไอดอลนะครับสำหรับช่วงนี้ครับป้าแป๋วคนที่เป็นทาสแมวนี่โอ้โหจะต้องชอบมากๆครับป้าแป๋วนี่เป็นเป็นทาสแมวป่ะครับ
เป็นทาสหมาค่ะเลี้ยงสุนัขค่ะสองตัว
เป็นทาสหมานะครับอ๋อมีหมาอยู่สองตัวนะครับอ่าส่วนใหญ่ผู้สูงวัยนี่ถ้ามีสัตว์เลี้ยงนี่ก็จะดีหน่อย
<laughs> ค่ะ ดีค่ะแก้เหงาค่ะ
ฮะ ครับครับแต่สำหรับเคสของเราท่านนี้นะครับคุณลุงท่านนี้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีโอ้โห ไม่ใช่มีแค่สองตัวครับเลี้ยงแมวบอกว่าเป็นสิบตัวเลยนะครับและที่สำคัญเป็นแมวจรด้วยนะครับคุณลุงท่านนี้ชื่อว่าคุณลุงหมูนะครับแล้วก็ดูแลแมวจรแล้วก็รับแมวจรมาเลี้ยงจำนวนมากทีเดียวนะครับแต่ภาพที่น่ารักมากๆนั่นก็คือว่าเมื่อคุณลุงหมูนี่ลงเรือนะครับลงเรือทำประมงออกไปเลยเจ้าแมวนี่จะตามคุณลุงหมูไปเป็นพรวนเลยนะครับ
อืม อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
จนเขาได้รับฉายาว่าแมวประมง
อ๋อค่ะ
อ่านะครับเรื่องราวของลุงหมูกับแมวจะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามชมกันนะครับ
ค่ะ
ชื่อวสันต์ดวงมณีครับชื่อเล่นว่าหมูอาชีพทำสวนเนี่ยสวนปาล์มสวนยางพาราครับ ไอ้จริงๆแล้วที่บ้านก็เลี้ยงแมวมาก่อนฮะตั้งแต่เด็กๆมาก็เจอแต่แมว นี้ก็พอเจอแมวจรแมวที่เขาเอามาทิ้งก็เก็บเก็บมาอ่าเอามาเลี้ยงดูที่บ้าน หลายตัวเจอบ่อย <laughs> บางครั้งก็เพื่อนเอามาให้ตอนนี้ก็ รวมๆแล้วสี่สิบกว่าตัว สงสารเขาฮะเจอตามข้างทางหรือว่าบางบางครั้งก็รถชนมาก็มีอืมเอามารักษาเขาบางครั้งก็ไปวัดไปงานที่วัดก็เจอเที่ยวเดินตามใต้ท้องรถก็กลัวว่ารถจะจะทับเขาอืมแล้วก็เก็บมา มาจากชุมพรก็มีนครพัทลุง แล้วก็แมวก็ละแวกแถวแถวเนี้ยต่างอำเภอตามข้างถนนก็เก็บมาเพื่อนเขารู้ว่าที่นี่มีแมวก็เขาไปเจอแมวที่ว่าน่าสงสาร เขาก็เลย ถามมาก่อนถามว่ารับได้อีกไหมก็อ่าก็เอามาถ้าว่าแมวก็ลำบาก เอาเฉพาะแมวที่ลำบากนะแมวที่อยู่พื้นที่ที่ว่ามันเสี่ยงหรือว่าอะไรเงี้ย ตอนนี้ชื่อเมฆครับได้มาจากอำเภอสิชลจังหวัดนคร ขอเข้ามาไอ้ตัวนี้ชอบกินปลามากที่สุดลงเรือชอบลงเรือ ตัวนี้ชื่อแต้มแมวจรเดินข้างถนนอยู่ อันนี้กล้วยไข่ จอมดีดมันพอจับแล้วมันจะมันจะดีด <laughs> เลยเรียกเด็กดีดกัน ส้มโอ ไอ้นี่ขี้อ้อน ทุกคนใครมา จะขึ้นนั่งหัวเข่าแล้วก็รับเล็บ ทองพับ ทองพับมาอยู่ที่นี่ก็เจ็ดปีแล้วตอนนี้ชื่อทองหยอดหรือว่าไตหยอดตอนนี้ตัวตัวตัวเก่งหาปลาเห็นเรือไม่ได้เนี่ย เห็นเรือแล้วก็ จะลงเรือทันทีเลยตอนเย็นเนี่ยพอจะเอาเข้าห้องเนี่ยถ้าไม่ได้ออกเรือเนี่ยเขาไม่ยอม ก็จะวิ่งไปนั่งที่เรือก็ต้องเอาออกก่อนรอบหนึ่ง แล้วก็เข้าห้องเขาให้จับ ถ้าไม่งั้นไม่ให้จับ อันแรกก็ต้องทำวัคซีนเพื่อป้องกันเพราะเราเก็บแมวจรมาบางตัวก็เป็นโรคมาด้วยทำวัคซีนรวมแล้วก็วัคซีนกันพิษสุนัขบ้า สองอย่างนี้ต้องต้องต้องทำทุกตัวแล้วก็ถ่ายพยาธิถ่ายพยาธินี่ก็ทุกสามเดือน ต่อตัว เพราะว่าเขาเที่ยวกินปลาดิบเราก็เออ เป็นห่วงเขา อืมบางไอ้พวกที่ปล่อยบางครั้งก็เที่ยวไปหาไอ้ สัตว์พวก จิ้งจอกอะไรกินนี่แล้วก็อืม เอาใครจะไปเรือมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ฮะมาเร็วมาเร็วเนี่ยส้มโอมาเร็วนี่ ส้มโอ ก็เขาคงจะเห็นว่ามีปลาที่ติดตาข่าย ที่เราไปดักตาข่ายนะ เขาก็อยากได้ปลา แล้วก็มีก็บางตัวก็ลงไปเล่นลงไปเที่ยวพอตัวนี้ลงอีกตัวมันเห็นมันก็ลงลงลงตามกันไป ลงไปเที่ยวกัน เอามาเร็วมาเร็ว อันนี้เร็ว ดูปลาดิ มีไหม เอาตัวนี้ของใคร ตัวนี้ของใครเอา เอา เออไป เอา ก็พอ จากโทรศัพท์ธรรมดาที่กดปุ่มทีนี้ก็มาเป็นสมาร์ทโฟนก็เล่นเล่นไปเจอเฟซก็ตั้งเฟซก็ทำเองนะก็กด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 เข้าไปสมัครสมัครเฟซแล้วก็เล่นไปเล่นมาก็ไป เห็นก็ทำเพจ ก็เลยลองลองทำบ้างมันก็เลยตั้งชื่อเพจมาตั้งเพจแมว ก็ตอนแรกๆก็มีแมวอยู่ สามตัวก่อนเป็นตัวหลักๆก็ชื่อใบเฟิร์นทองพับทองม้วน แล้วก็เอามาตั้งเป็นชื่อเพจ ตอนนี้ก็แสนกว่า ทั้งติดตามทั้งถูกใจก็ อย่างละแสนกว่าทำเองตอนนี้ก็ทำคนเดียว บางครั้งก็ตอบไม่ทัน <laughs> ทำเองทุกอย่างส่วนมากจะ คุยคอมเมนต์กันเรื่องแมว คุยกันเรื่องแมวตอบเรื่องแมว ก็มีคนไอ้แอดเพื่อนมาก็ถ้าว่าไม่ไม่เลี้ยงแมวก็แมวส่วนมากจะเป็นขายของ จะเอาแต่พอคนที่ว่าเลี้ยงแมวกัน พอได้คุยเรื่องแมวกัน ค่าใช้จ่ายนี่ก็ มันก็มีอาหารเดือนหนึ่งก็สี่กระสอบใหญ่ กระสอบมันก็พัน บางบางยี่ห้อก็ไม่ไม่ไม่ถึงใกล้ๆกันก็ตกประมาณก็อาหารก็สี่พัน แล้วก็ทรายเวลาเราขังเราก็ต้องมีทรายให้เขาใส่กระบะ ทรายนี่ก็เดือนประมาณสองร้อยลิตร ถ้าว่ากลางวันเราปล่อยเยอะก็ให้แมวเที่ยวใช้ห้องน้ำตามตามในสวนบ้างอะไรบ้าง แต่พอตอนเย็นเก็บ มันก็ต้องใช้ในกระบะ มันก็เดือนนึงก็อยู่ประมาณที่ หกพัน บาท ก็เที่ยวหาเนี่ยก็เที่ยว มะพร้าวบ้างปาล์มบ้างยางบ้างเนี่ยก็ หาไปเรื่อยบางครั้งก็มี แฟนคลับ เอฟ ซี อ่ะ เขาก็โอนมาช่วยอาหารเขาก็ส่งมาให้ พอพอได้ช่วยกัน คนเดียวก็ไม่ไหวลำพังคนเดียวเยอะต้องขอหยุดก่อนนะมันมันตั้งสี่สิบกว่าแล้ว หนัก แต่ละเดือนหาไม่ทัน ก็ได้ได้ได้ เอฟ ซี ช่วยกันมาช่วยค่าวัคซีนบ้างค่าวัคซีนบางเดือนนี่หนัก ก็มีทุกเดือน มีเดือนพฤษภาอยู่เดือนวันเดียวสิบกว่าตัว ทั้งวัคซีนรวมวัคซีนในการพิษสุนัขบ้าแล้วก็ หยอดยาพยาธิ ตัวหนึ่งก็ตกประมาณ เกือบสี่ร้อยอ่ะ มันมันหนักไป เมื่อก่อนก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติ อืมพอทีนี้ก็พอแมวมันเยอะขึ้น เราก็ต้องไอ้ ป้องกันดูแลเรื่องทุกอย่างอ่ะ นี้มันก็เลยผูกพันกันก็เลยก็อยู่กับแมว ทุกวันทั้งวัน <laughs> มันก็ทำให้สบายใจฮะ มันคลายเครียดได้ <laughs> ดูมันเล่นดูมัน อะไรเงี้ย เที่ยววิ่งเล่นหรือว่าไอ้คลอเคลียร์กับเรามันก็สบายใจดี หายเหนื่อย <laughs> ที่นี่เอามาแล้วไม่ไม่เคยหาบ้านเพราะว่าของคนอื่นเขา มีเพื่อนๆเขาก็เก็บเก็บมาแล้วก็ มาโพสหาบ้าน เขาก็ทยอยเข้าออกเข้าออกวนเวียนแต่ที่นี่ถ้าเข้ามาแล้วไม่ได้ออก นอกจากว่า ป่วยตายหรือว่าหายนะสองอย่างเลี้ยงเลี้ยงหมดทุกตัวเปรียบก็เหมือน คนในครอบครัว เราก็ต้องดูแลกันอย่าปล่อยให้เขาต้องลำบาก ตามข้างถนนดูจน เราน่าจะไปก่อนพวกเขาอะ <laughs> เราน่าจะไปก่อน เพราะว่าพวกนี้อายุมันก็แต่ละตัวก็ สิบปีอะ สิบปีขึ้น นี่บางตัวอายุยังน้อยๆเลย นะเราน่าจะไปก่อน แต่นี่เราต้องหาคนมา รับต่อ <laughs>
นี่ดูแล้วถ้าใครเป็นทาสแมวนี่น่าจะน่าจะหลงรักนะครับสำหรับผู้สูงวัยนี่เวลาได้อยู่กับสัตว์นี่เป็นน่าจะทำให้มีชีวิตชีวานะครับป้าแป๋ว
ใช่ค่ะ
ครับ
แก้เหงาได้ด้วยค่ะ
อืมป้าแป๋วนี่ต้องดูแลใกล้ชิดไหมครับหรือว่าบางทีเดินทาง
ก็ไม่ได้ใกล้ชิดอะค่ะ
ฮะ
ก็แบบแบบป้าแป๋วไม่อยู่ก็ ก็จะมีคนที่บ้านก็ให้ให้อาหารเท่านั้นเองค่ะ
อ่าก็ฝากกันดูแลนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากจะสนับสนับสนุนคุณลุงหมูนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในเพจของคุณลุงหมูนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลแมวของคุณลุงหมูนี่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนควักกระเป๋าสตางค์ดูแลเองเพราะฉะนั้นก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ
อืมอืม
เข้าสู่ช่วงสูงวัยไปให้สุดนะครับช่วงนี้ป้าแป๋วจะพาเราเที่ยวนะครับหลังจากที่ป้าแป๋วเที่ยวคนเดียวมานานนะครับ <laughs> ไปตามต่างประเทศวันนี้จะเที่ยวในเมืองไทยวันนี้ไปไหนครับป้าแป๋วครับ
ค่ะ วันนี้ไปที่อัมพวาไปที่ บ้านเบญจรงค์บางช้างค่ะ
ครับ อ่าที่นั่นน่าสนใจ
จะพาไปชมกัน
น่าสนใจยังไงครับป้าแป๋ว
น่าสนใจเพราะว่า มันเครื่องเบญจรงค์มันเหมือนกับเป็น มีความเป็นไทยๆอยู่อะนะคะแล้วก็เป็นเป็นของเก่าแก่ที่มีมานานนะคะก็น่าจะไปได้ได้ดูกันได้ศึกษากันและน่าชมค่ะที่เนี่ยค่ะ
ฮะ ครับ อ่าครับ ครับ ครับ อ่างั้นเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ
ค่ะค่ะ วันที่ไป ชมบ้านเบญจรงค์บางช้างเนี่ยนะคะก็ไปเจอกับเจ้าของร้านก็คือคุณโจ๊กค่ะ
บ้านเบญจรงค์นี่นะครับครับ ครับ ครับ
ก็พาเราไปชม คุณโจ๊กเนี่ย
ยังหนุ่มอยู่เหมือนกันนะครับ
ยังหนุ่มค่ะแล้วก็สมัยที่เด็กๆก็คลุกคลีกับเรื่องเบญจรงค์มาโดยตลอดแต่ว่าเจ้าตัวก็บอกว่ายังไม่ชอบเลยตอนนั้นนะคะ
ฮะ ครับ อ่า ฮะ อ๋อครับ
พอตอนหลังมาก็เจ้าตัวก็ไปเรียนดีไซน์มาจบทางด้านดีไซน์มา
อ๋อครับครับ
แล้วก็ มาทำ กิจการของเครื่องเบญจรงค์เองค่ะ
ของครอบครัวนะครับ
ของครอบครัวค่ะ
อ๋อครับ
กิจการก็ค่อนข้างดีนะคะ
ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีน
อ๋อครับ
สิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียค่ะ
โอ้นี่จากเริ่มต้นจากไม่ชอบนะครับแต่ค่อยๆพอมาเริ่มต้นทำก็ค่อยๆพัฒนา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กิจการธุรกิจของตัวเองนะครับ
ก็พอดีก็จบมาทางด้านนี้ด้วยค่ะคุณประสานก็เลยคิดว่าแกก็
อา ครับ
ก็มีไอเดียพอสมควรนะคะ
ครับครับ
กิจการตอนนั้นก็ก็ดีนะคะ
ครับ
นี่เป็นโชว์รูมเลย
ใช่ครับเป็นโชว์รูมที่จำหน่ายครับ
อืมค่ะ
อ๋อใช่ครับด้านนี้จะเป็นลายโบราณนะครับ เราเรียกว่าลายเทพนมนรสิงห์
เทพนมนรสิงห์ค่ะ
เทพนมนรสิงห์เนี่ยจะเป็นเทพนมแล้วก็จะเป็นนรสิงห์ครับ
อ๋อ
เป็นลวดลายสมัยอยุธยาครับตอนต้นเลย
ค่ะ
จริงๆแล้วบอกว่าลวดลายเบญจรงค์โบราณเนี่ยจริงๆแล้วเราราชสำนักของไทยเนี่ยไปสั่งช่างจีนทำนะครับโดยควบคุมของ
อ๋อค่ะ
โดยช่างไทย เพราะงั้นเนี่ย
โดยช่างไทย
ลายเปลวลายกระหนกเนี่ยก็จะออกแบบจีนๆหน่อยนะครับ
อ๋อ
อย่างอันนี้ก็เป็นลวดลายโบราณเช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นเป็นโถพญาครูลวดลายคือเทพนมแล้วก็มีหน้าการครับ อันนี้เป็นเทพนมพุงพุ้ยครับช่องกระจกจะเป็นลายเทพนมเช่นกัน แต่ว่าจะสังเกตตัวองค์เทพนะครับ จะคล้ายๆเทพของจีน
อื
จะคล้ายๆฮ่องเต้เพราะว่า
ม
อย่างที่กล่าวคนจีนใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
คนเขียนลายก็คือคนจีน อ๋อค่ะ
รูปลักษณ์ของเทพนมของเราก็จะเปลี่ยนไป
อืม
แต่ปัจจุบันเนี้ยถ้าเขียนเทพนมก็คือเทพนมของไทยจริงๆแต่ถ้าเป็นลายโบราณจะสังเกตง่ายว่า
ค่ะ
จะมีความเป็น จีนหรือปรณาการผสม
อืม
ปรณาการก็คือศิลปะจีนทางใต้
อ่า
เศษสีอะไรพวกนี้ก็จะมีความสด
ค่ะ ค่ะ
มากกว่าครับ อันนี้จะเป็นลายร่วมสมัยเรียกว่าลายประเพณีไทยอันนี้เป็นลายสงกรานต์ครับ
ค่ะ
ก็คือเราเขียนภาพจิตรกรรมไทยลงไปครับ แล้วก็ผสมลายร่วมสมัย
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นลายดอกลอยสองชั้นเป็นลายไทย แต่ก็มาปรับประยุกต์ให้เข้ากับ เครื่องเบญจรงค์ให้เป็นเครื่องเบญจรงค์ครับ
อืมค่ะค่ะ
ชิ้นนี้เกือบ
เขียนลายเฉพาะเขียนลายอย่างเดียวนะ
เขียนลายนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์
อ๋อ
แล้วก็ลงสีหนึ่งชิ้นเนี่ยจะใช้ช่างประมาณสองคน จะมีช่างเขียนลายแล้วก็ช่างสีครับ
ค่ะ
แล้วก็เผาอีกประมาณหนึ่งคืนครับแปดร้อยองศาใช่
อืม
แล้วอย่างป้าแป๋วได้ไปเห็น พวกถ้วยถ้วยงานเบญจรงค์ใกล้ๆนี่เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นงานที่เป็นงานฝีมือนะคะ
ฮะ
แล้วก็บางทีก็เป็นรายละเอียดมากเป็นลายไทยๆอะไรเงี้ยนะคะ
อืมครับ
ซึ่งก็คิดว่าไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายในการในกระบวนการการผลิตนะคะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ครับ
นอกจากจะเป็น ขายผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยแกก็ยังเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วย
ฮะ อ๋อครับ
ให้ลูกค้าได้มาเรียนรู้กระบวนการผลิตแล้วก็ได้มาลอง
อ๋อครับ
ลอง ฝึกทำดูค่ะค่ะนะ
อ๋อครับแล้วอย่างอ๋อนี่นี่ป้าแป๋วก็คือเขาให้ป้าแป๋วได้ทดลองทำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ครับเป็น
ก็ ในกระบวนการการทำเนี่ยนะได้ลองทำเนี่ยเขาก็จะมีการขยายลายให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็วิธีการลงสีเขาทำยังไงอะไรเงี้ยนะ
ครับอืมอืม
ถ้าปกตินี่มันไม่เหมือนการเพ้นทั่วไปนะคุณประสาน
เลยฮะ
ค่ะเบญจรงค์เขาก็จะ ใช้พู่กันชุบสีแล้วก็
ครับ
ใช้วิธีแตะแตะแตะตามลายที่ที่ที่
อ๋อฮะ นี่แสดงว่าพู่กันนี่ก็ต้องเบอร์เล็กมากเลยสิครับ
ต้องเบอร์เล็กมากแต่เขา
เบอร์เล็กมากเนาะ
ฮะ
ครับ
หลังจากขยายไปสองเท่าของของลายเดิมแล้วเนี่ย
เออฮะ
ก็ยังสำหรับสวอย่างว่าเปล่าก็จะ
<laughs> ก็ยังยากอยู่นะครับ
<laughs> ก็ยังยากอยู่ก็ออกมานอก
ครับ
นอกเส้นบ้างอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ อ๋อนี่แสดงว่าเขาทำเป็นศูนย์เรียนรู้ว่าใครไปดูใครไปดูงานแวะไปนี่เขาก็ให้เราได้มีโอกาสได้ทดลองทำ
ก็ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับครับ
ก็จะมีคนสนใจไป
ครับ
ทดลองทำ
นี่ถ้าหากว่าใครแวะไปอัมพวาแล้วสนใจงานเบญจรงค์ก็สามารถแวะไปได้ใช่ไหมครับป้าแป๋ว
ใช่ค่ะหรือว่าใครมีพาลูกๆไปเที่ยวนะคะ
ครับ
ก็พาไปเรียนรู้กระบวนการผลิตเครื่องเบญจรงค์
อืมครับ
ก็จะได้ความรู้แล้วก็ยิ่งเด็กๆถ้าได้ลองฝึกทำเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
จากบ้านเบญจรงค์บางช้างป้าแป๋วไปไหนต่อครับ
ไปที่วัดบางกุ้งต่อค่ะ
วัดบางกุ้งอันนี้ก็ถือว่าเป็นวัดดังนะครับวัดเก่าแก่
เป็นวัดที่อยู่ในประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งเลยค่ะ
ครับครับ
ในช่วงที่หลังที่เราเสียกรุงครั้งที่สอง
ครับสำคัญยังไงครับป้าแป๋ว
ใหม่ๆวัดบางกุ้งเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นค่ายบางกุ้งค่ะเป็นค่ายหรือค่ายจีนบางกุ้งจุดนี้เป็นจุดที่
นะฮะ
คนไทยสามารถเอาชนะพม่าได้แล้วก็ทำให้
อ๋อเหรอฮะ
คนไทยมีกำลังใจ
อืมอืม
ในช่วงเวลานั้นนะคะ
ครับครับนี่บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับผมเห็นมีรูปปั้นมีอะไรอยู่ในนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็น เป็นวัดที่ ยังมีโบสถ์เก่าอยู่นะคะ
อ่า
แล้วก็มีต้นไทรไกลกลาง
ฮะฮะ อ๋อครับครับอบล้อมครับครับ
ขึ้นโอบล้อมมาอยู่นะคะเป็นบัดเป็นโบสถ์เก่าแก่ที่
อ่า
เรียกว่าเป็นศูนย์กลางของค่ายบางกุ้งในสมัยก่อน
ครับครับ
ในสมัยนั้นเลยนะคะ
แต่โบสถ์เก่านี่ก็แปลกนะครับต้นไม้ขึ้นโอบล้อมเหมือนแทบจะแบบประคองตัวตัว
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวโบสถ์ไว้เลยนะครับ
ตัวโบสถ์ไว้ค่ะเป็นโบสถ์เก่าที่ก็เหมือนเป็นศูนย์รวมจิตใจของ
อืมอืม ครับ
ชาวค่ายบางกุ้งในสมัยนั้นค่ะ
ครับครับ
แล้วก็บริเวณรอบๆวัดก็จะมีเขาก็ทำเป็นหุ่นจำลองไว้
อา
ในการ
ฮะฮะ
ฝึกของทหาร
ครับเหมือนอาหารในค่ายอย่างนั้นนะครับอืมอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะก็เหมือนกับจำลองบรรยากาศสมัยนั้นค่ะ
ครับ นี่คนชอบพวกงานประวัติศาสตร์นี่น่าจะแวะไปใช่ไหมครับ
น่าสนใจเลยสำหรับเราที่ชอบประวัติศาสตร์เนี่ยก็ไปนี้ก็จะโอ้
ป้าแป๋วชอบประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะฮะอา
ที่จริงเป็นค่ายเล็กๆทำไมมีความสำคัญอะไรยังไงประมาณนี้ค่ะ
ครับ อืมอืมแล้วก็เป็นงานแบบพยายามเป็นแบบชาวบ้านเขาพยายามจำลองอะไรหลายๆอย่างให้เราได้เห็นด้วยนะครับ
เป็น ใช่ค่ะก็ยังมีทำเป็นจำลองเป็น กำแพงค่ายเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ
อา ครับ
ก็เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งนะคะ
อืมครับ
ก็สมควรพา ไปชมไปกราบพระแล้วก็พาลูกๆหลานๆไปไป
ครับไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ได้
เรียนรู้ประวัติศาสตร์ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
เข้าสู่ช่วงห้องเรียนสูงวัยครับวันนี้สอนทำขนมเปี๊ยะครับป้าแป๋วแต่ขนมเปี๊ยะนี่เขาก็มีดีไซน์นิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าขนมเปี๊ยะที่เราเห็นทั่วๆไปก็อาจจะเป็นก้อนแป้งธรรมดา
ค่ะ
แต่นี่เขาออกแบบให้หน้าตาคล้ายๆกับเป็นผลส้มนะครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้เหมาะสำหรับการเอาไป ไหว้เจ้าก็ได้นะ <laughs> ตามเทศกาลต่างๆนะครับนี่ก็กินช่วงตรุษจีนอ่าเดี๋ยวปีหน้าก็จะถึงแล้ว
จวนจะถึงแล้วค่ะ
จวนจะถึงแล้วนะครับก็ถ้าหากว่าใครหัดทำทดลองทำก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเดี๋ยวเราไปติดตามชมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมเปี๊ยะลูกส้มนะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ก็คือจะมีแป้งอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย น้ำมันคาโนล่า น้ำแร่แช่เย็น ไข่ไก่แช่เย็น แล้วก็สีผสมอาหารค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพอผสมแป้งเรียบร้อยนะคะ เราจะเอาแป้งที่ได้แล้วเนี่ย แรปพลาสติกแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปก็คือทำแป้งชั้นในนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งกับน้ำมันคาโนล่าสองอย่างค่ะ โอเคค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไส้นะคะ อันนี้เป็นไส้ถั่วเขียวเลาะเปลือกซึ่งกวนเอาไว้แล้วนะคะ พักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทข้ามคืนนะคะ ก่อนที่จะนำมาห่อไข่แดงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งที่เราพักไว้ก่อนหน้าเนี่ย เอาแป้งนอกมาห่อทับแป้งในแล้วก็ขึ้นรูป แล้วก็นำไปห่อไส้ เสร็จแล้วค่ะ ขนมเปี๊ยะลูกส้มค่ะ ถ้าใครอยากให้มีกลิ่นหอมนำไปอบควันเทียนเพิ่มได้นะคะ
เอาละครับวันนี้ลุยไม่รู้โรย Super Active หมดเวลาลงแล้วนะครับป้าแป๋วลาคุณผู้ชมหน่อยดีไหมครับติดตามชมได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ติดตามรายการลุยไม่รู้โรย Super Active นะคะได้ทางช่องไทยพีบีเอส นะคะทุกเสาร์อาทิตย์
ครับ
เวลาตีห้าครึ่ง
ครับ
หรือถ้าใครดูไม่ทันก็ติดตามดูได้จาก YouTube นะคะ
ครับ
ดูย้อนหลังได้ทาง YouTube ค่ะ
ใช่ครับหรือไม่อย่างนั้นก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆผ่านทาง Facebook ลุยไม่รู้โรยนะครับวันนี้ผมกับป้าแป๋วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเรา พากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
Let's go, let's go, let's go.
ลุยรู้โรย